สวัสดีนะคะ ถึงขั้นตอนทำปลาแท่งเนาะ อุ้ยเบลอเลย น่ากินมากเลยนะคะ ตามสั่งค่ะ สั่งได้นะคะ สั่งได้ กำลังถึงขั้นตอนทอด ทอดสีเหลืองๆทองๆอย่างนี้นะคะ ปลาแท่งรสแซ่บของครัวแม่ลำดวน กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ทอดให้เสร็จสรรพแบบนี้เลย กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่นะคะ ถึงขั้นตอนทอดแล้ว อันนี้ที่สุกแล้วและเสร็จแล้วเนาะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ต้องใส่น้ำมันจับหน้ากล้องอีกแล้วเนี่ย นี่เลยนะคะ สวยงามแบบนี้ อันนี้สุกแล้วเนาะ สุกแล้วนี่เลย สีสันน่ากินมากเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะชิมหรือสนใจ เขียนมาสั่งจองเลยนะคะ เขียนสั่งจองเลย เดี๋ยวทำให้นะคะ จองเลย กิโลนึงก็ประมาณห้าหรือหกแท่งหรือสี่แท่งก็แล้วแต่น้ำหนักเนาะ บางทีก็อาจจะสี่แท่ง ห้าแท่ง หกแท่งก็มีเล็กมีน้อยมีใหญ่มี นี่นะจ๊ะ นี่ก่อนจะสุกก็จะหน้าตาแบบนี้ อันนี้สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว วันนี้ทอดสองกิโลนะคะ ทอดสองกิโลให้คุณป้า เดี๋ยวลำดวนเอาไปส่งให้นะคะ คุณป้าขา นี่นะคะ ปลาแท่งควาแม่ลำดวน แซ่บๆจ้า นี่นะคะ ใช้เนื้อปลาอะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้ว นั่นแหละ ก็จะลักษณะหน้าตาแบบนี้ อันนี้สุกแล้วนะคะ กับตำถาดส้มตำแซ่บเวอร์เลยเนี่ย อร่อยนะคะ อร่อย เดี๋ยวกลับมาวนเมนูเดิมๆกันอีกนะคะ กลับมาวนเมนูเดิมๆกันอีก ครบรอบกลับมาอีกแล้ว เมนูปลาแท่งจากครัวแม่ลำดวนนะคะ สนใจสั่งมาเลยค่ะ สั่งจองมานะคะ เพราะว่าไม่ได้ว่าสั่งแล้วมีเลย บางทีถ้ามันมีเลยก็ได้เลย แต่ถ้ามัน อ่าไม่มีก็ทำหรือประมาณสองวันได้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวทอดก่อนเห็นไหมนี่ มันจะทอดยากตรงนี้แหละ เพราะว่ามันไม่รู้มันเป็นเพราะเหตุอะไร <laughs> มันเป็นแบบนี้แหละการทอด โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บาย